สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปะแล่มปะแล่มนะฮะ วันนี้มาพบกับผมในเกม Backpack Battle นะครับ ซึ่งวันนี้เป็นคิวของ ริปเปอร์ แล้วก็ เดี๋ยวนะ <laughs> หยิบมาก่อนอันหนึ่งสองฮะ โล่อีกอันหนึ่งอ่ะ reroll หนึ่งที่มีมีดด้วย มีมีด มีกล้วย มีหอยทาก มีหนาม โอ้โห มีแต่ของอยากได้ฮะ มีแต่ของอยากได้ ประเด็นคือวันนี้ มีคนอยากจะดูสายไพ่นะฮะ สายไพ่ ผมไม่รับปากนะ <laughs> ไม่รับปาก ไม่รับปากครับ เพราะว่าอะไร ไม่ใช่ว่าผมเล่นไม่เป็นนะ ผมพอจะเล่นได้ ไม่ได้แปลว่าเล่นเก่ง แต่เรื่องของเรื่องก็คือมันจะต้องมีดวง พอประมาณนึกออกปะ แล้วเทปวันนี้เป็นเทปที่3ของวันแล้วฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเทปแรกที่แสนอนาถของผม แล้วก็เทปที่2เทปที่2ไม่มีอะไรฮะ แค่ผมสุ่มไม่ได้ deck card เท่านั้นเอง นะ <laughs> เอ้ยมี ตามหมาป่าผมไม่เอาแล้วกันนะ ไม่เอาผมเอาอันนี้มาก่อน เอากล้วยมา เอามีดมา เอาหนามมาฮะ แล้วไปกันต่อครับ ไอ้ตามหมาป่าเนี่ยช่างมันฮะ วันนี้เราไม่ได้สนใจอะไรมันเนาะ ตี้ โอเค เรามียาขวดหนึ่งฝ่ายข้ามมีมีดฮะ มีมีดแต่เขามีผักเยอะ มีผักเยอะของเรามีแค่พิษอันเดียว โอเค เราเปิดขวดมาล้าง debuff ฮะ ล้าง debuff เราตี กระทะเราตี damage เรา7หน่วย 7หน่วยเราตีไม่โดนฮะ โอเค ตีไม่โดน เฮ้ย customer card ใบที่2อ่ะเดี๋ยวผมหยิบมาก่อน เอาอันนี้มาฮะ reroll หนึ่งที ขออีกที ขออีกทีอ่ะล็อกอันนี้ไว้หน่อยนึง แล้วก็ กล้วยอีกลูกเหรอ อ่ะเดี๋ยวผมจัดของแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะโอเค ไปกันต่อครับ ตอนนี้ช่องเรามีน้อยมากๆนะ เพราะ relic case เนี่ยมันมีแค่4รูนะฮะ ไอ้เจ้าออฟฟิศ ไอ้นี่ก็มี4รูเหมือนกัน แต่เขามีมากกว่าผม8ช่องอ่ะ เขามีมากกว่าผม8ช่องฮะ ตี โอ้โห กระทะเรามันตีไม่โดนนะ 85% 85% มันตีไม่โดนได้ไงน่ะ อ่ะ อย่างน้อยเรามีมีดฮะ dagger ช่วยแทงไป แทงไป damage 6หน่วยนะ 7หน่วยแล้วครับ 7หน่วยเราแทงไป แทงไป damage 7หน่วยอ่ะตีโหดีนะที่มันมีมีดฮะ ไม่มีเลยแย่เลย แล้วก็มีของสดน่าสนใจทั้งคู่นะฮะ น่าสนใจทั้งคู่ แต่ผมจะหยิบเป็น power moon มา หยิบ power moon มาฮะ ทำไมนะหรือ ผมต้องการ <laughs> เดี๋ยวนะ ต้องการอะไรนะ <laughs> คือผมอะอยากจะได้ชีวิตรอดก่อนงี้ดีกว่า ต้องการชีวิตรอดก่อนนะ อันนี้วางตรงนี้ไปกันต่อครับ เพราะว่าไอตัวหนามสตันน่ะชื่ออะไรนะ ทอนบัตเหรอ ทอนบัตใช่ไหม คือมันเหมาะกับสายโจมตีใช่ไหม แต่ทีเนี้ยวันนี้เราตั้งเป้าไว้ว่าเราจะเล่นอะไร <laughs> เล่นไพ่ <laughs> เล่นสายไพ่อะตี แล้วกระทะผมมันขว้างไม่โดนนะ damage 8 เอ้ย เข้ามันยำ80หน่วยฮะ ฝ่ายตรงข้าม 95 เนี่ยคือถึงจะแรงก็จริงแต่เราตีไม่โดนนะดูมีดอีกแล้วอ่ะเอาหอยทากช่วยฮิวดีนะเนี่ยที่เรามีของช่วยฮิวอะ ฮิวแล้วฮิวอีกอยู่นั่นแหละ Reload หนึ่งทีมียาขวดหนึ่งเอานี้มาล็อกแส้ไว้หน่อยครับล็อกแส้ไว้นิดนึงแล้วก็5บาท8บาทกระทะขายได้2บาท ผมจะหาอีกบาทหนึ่งได้จังได้ เอาขวดยามาขวดหนึ่งก่อนแล้วกันฮะขวดยามาปุ๊บนี้วางตรงนี้ฮะ customer card ครับวางลงไปแล้วก็ ไปกันต่อครับ เอาแส้มาก่อนแล้วกัน <laughs> คืออย่างน้อยๆมันก็น่าจะตีดีกว่าไอ้เจ้ากระทะ <laughs> ใช่ไหมตีฝ่ายตรงข้ามมีแส้เหมือนกันนะมีแส้โอ้โหสติลกูเบิร์กด้วย เอาตี เอาเราเร่งตีกระทะเราตีโดนไหมค่ะยาเปิดไปแล้วฮะยาเปิดไปแล้ว หอยทากเราตอนนี้ฮิว วินาทีที่19อีก3วิ2วิโอ้โห ดีนะชนะ <laughs> ตกใจหมด <laughs> ขออีกวิก็ไม่ได้อ่ะหยิบมาหยิบมาหยิบมาอันนี้ล็อกไว้ฮะแล้วอันนี้ล็อกโอเคกระทะขายไปฮะซื้อบลูรี่มา อันนี้วางไว้ตรงนี้อันนี้วางไว้นี่ฮะแล้วก็ อันนี้วางไว้ตรงนี้1 2 3โอเค ไปกันต่อครับ มีแส้มาแส้มา ไฟตรงข้ามมีกระทะแล้วก็กล้วย4ลูกกระเทียมอีก3หัวฮะกะแบบว่ากะไม่ตายอ่ะ <laughs> คือเล่นกะไม่ตาย damage 16หน่วยอ่ะ16ของเราก็16 18แล้วฮะฝ่ายตรงข้ามยัง16เรา20แล้วฮะ20อ่ะตี แส้เราตีไม่โดนเนี่ยเมื่อกี้เห็นนะ มันร่วงลงกับพื้นเลย อือฮึแล้วก็มี เอามีมีดอีกอันนึงเอานี้มาอีกอันนึงโอเค แล้วมีดผมวางไหนไม่รู้ reload หนึ่งที ไปกันต่อครับ ฝ่ายตรงข้ามมี <laughs> ยาเขามันวางแปลกๆ <laughs> ยาเขาวางแปลกๆอาตีไปก่อนนะฝ่ายตรงข้ามเขาฮิวได้นะฮิวได้แต่เขาไม่มี stamina คือพอ stamina หมดคือขาดใจอ่ะขาดใจฮะเนี่ยพอหมดปุ๊บเนี่ยเลือดเขาก็ไหลลงเลยนะ ไหลลงไหลลงฮะตีโอเคเราฮิวขึ้นมาฮะฮิวขึ้นมา โอเคหอยทากเราตอนนี้กี่วิเนี่ย8วิแล้วฮะ8วิแล้ว แล้วของที่ผมจะเอามาเป็นลอตจูน่าลบดิปเตอร์ฮะ อ่ะอันนี้มาแล้วก็มีอันนี้มาพอดีเลย reload หนึ่งทีมีอันนี้อีกอันนึงแล้วก็ขวดยานี้น่าสนใจนะ4บาทด้วย <laughs> 4บาทด้วยอันนี้วางไว้ตรงนี้อันนี้วางไว้นี่เติร์ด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  อันนี้วางไว้ตรงนี้ฮะแล้วก็มีด เก็บไว้ก่อนไปกันต่อครับ deck card ยังหาไม่เจอฮะ ยังหาไม่เจอ แล้วจะเล่นยังไงก่อนเล่นยังไงก่อนเราอะ ฮะ คือจะเล่นสายไพ่พอพูดออกไปปุ๊บว่าจะเล่นสายไพ่นะ deck card คือแบบว่านู่นน่ะ wave ที่15 16อะ ตี้ ต้องแบบว่าต้องเซอร์ไพรส์นะแบบว่าเดี๋ยวครั้งหน้านะครั้งต่อไปผมเปิดคลิปมาปุ๊บผมบอกเลยว่าผมจะเล่นสายดูดเลือดอะไรเงี้ยรับรอง deck card ออกมา wave 2 <laughs> ใช่ ใช่ป่ะ ผมว่าใช่อ่ะอ่ะนี้วางนี้ฮะนี้วางตรงนี้ แล้วก็เอาอันนี้มานาฬิกาลดราคาฮะนาฬิกาลดราคาของดี อันนี้วางไว้ตรงนี้อีกอันหนึ่งได้ไหมได้ Customer Card วางนี้อันนี้วางตรงนี้ reroll หนึ่งที ล็อกนี่ไง deck card ฮะมาแล้วได้โจ๊กเกอร์มาล็อกโจ๊กเกอร์ไว้ไปกันต่อครับ เรามีแส้ทีนี้เราก็จะหาวิธีการฮิวตัวเองแล้วก็เพิ่มความถึกนะฮะเพิ่มความถึกอ่ะตี ตอนนี้เรามีหนามเราไม่พอเนาะแต่เราดูดเลือดได้ไหมเนี่ยดูดเลือดปะไหนดูซิมีบวกขึ้นมาบวก8บวก5อ่ะบวก50บวก50ตรงนี้ ปึ๊บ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 เพราะว่าล็อกลูน่าไอตัวนี้มันจะเพิ่ม ประสิทธิภาพการฮิว 25% เลยนะฮะ เพิ่มเยอะมากเพิ่มเยอะมากเลยอ่ะฮะแล้วก็ของที่เราจะใช้วันนี้ฮะ เอาเป็นอะไรทอนบัตรไหมเมื่อกี้เราไม่ได้หยิบใช่ปะ ใช่เราไม่ได้หยิบเพราะฉะนั้นเราหยิบมาบ้างฮะ หยิบมาโจ๊กเกอร์มาเอานี้มาเอานี้มาแล้วก็อันนี้น่าสนใจนะ น่าสนใจครับแต่ไม่เอา reload หนึ่งทีล็อกอันนี้ไว้หน่อยนึงแล้วก็ โอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะ ไฟตรงข้าม อาวุธเขาเยอะนะอาวุธเขาเยอะฮะอาวุธเขาเยอะ ตี้ของเราก็เฮ้ยเราจะเจาะเกาะต้องเจาะเกาะเขาได้ก่อนนะเจาะเกาะเขาได้ก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บนาฬิกาเราเด้งตอนนี้หอยทากเราฮิวทุกๆ5วิแล้วลดลงไปเรื่อยๆฮะ4วิกว่า4วิกว่าตี้หอยทากเรายังเร่งความเร็วอยู่ฮะเหลือ4วิ4วิน้อยๆ4วิอีกอ่ะตี้เฮ้ยมีนาฬิกาแล้วหอยทากเราวิ่งเร็วขึ้นนะหอยทาก <laughs> มา The Fool ฮะ The Fool reload หนึ่งทีอ่ะ splash มา reload หนึ่งทีมีหมอนข้างฮะ reload หมดแล้วฮะ reload หมดแล้วเดี๋ยวนะผมต้องวางอะไรก่อน The Fool ก่อนไหม The Fool The Fool The Fool วางใบที่เท่าไหร่เนี่ย มันไม่ชัด แสงสว่างเมฆ เมฆโอเคใบแรก ใบแรกปุ๊บ splash splash ปั๊บ splash ปั๊บปั๊บ <laughs> splash แล้วโจ๊กเกอร์เหรออ่ะโจ๊กไข่ โจ๊กไข่โจ๊กหมูอันนี้วางไว้ตรงนี้มีโจ๊กเกอร์เอามีมีดอีกตัวหนึ่งมีดอีกอันหนึ่งฮะล็อกยาพิษไว้หน่อยหนึ่งล็อกยาพิษไว้ไปกันต่อครับ มาแล้วนะ4ใบ4ใบ คือเราต้องดูดีๆนะฮะว่าการ์ดใบไหนมันต้องวางอะไรบ้างนะฮะอย่างใบแรกเนี่ยเขาบอกว่าต้องวางก่อนหน้าเป็นเลขคู่ก่อนหน้าเป็นเลขคี่นะฮะส่วนโจ๊กเกอร์นี้รู้สึกว่ามันจะวางตรงไหนก็ได้มั้งอาตี้ ได้อยู่ได้อยู่ stun ได้ฮะ stun ได้แล้วตี โอเคเขา stun ที่อย่างน้อยเรามีมีดฮะมีมีดเอาหยิบอันนี้ออกมาเอาอันนี้มาอีกอันหนึ่งล็อกมงกุฎไว้หน่อยฮะ reload หนึ่งทีมังกรมา มังกรมาส่วนสับปะรดวันนี้ผมไม่เอาแล้วฮะไม่เอาแล้วมังกรอันนี้วางนี้ก่อน เพราะว่าผมมี stun ไงผมมี stun นะเพราะฉะนั้นผมอาจจะต้องแบบเล่นมีดมันจะได้แทงดีๆหน่อยฮะฝ่ายตรงข้ามเล่นฮีโร่ลองซ้อนแล้วก็ฮังกี้เบดฮะเนี่ยมีมีดพิษด้วยนะ แต่เลือดเรา อาตีหอยทากเราวิ่งเลย5วิกว่าอาตีเลือดเรายังเหลือครึ่งครึ่งฝ่ายตรงข้ามยังตีไม่ลงฮะตอนนี้สูสีฝ่ายตรงข้ามสร้างเกาะมาเรา stun ออกไป ตีเหลือ60 50ชนะได้ฮะ ชนะได้ เฮ้ยรอบนี้ดี ค่อนข้างดีฮะค่อนข้างดี ปุ๊บได้มาปุ๊บหยิบอันนี้มา1เอามา2 reroll 1ทีมีโจ๊กเกอร์อีกใบหนึ่งล็อกไว้ฮะ ล็อกไว้อันนี้วางเอามา วางไว้ถัดนี้อันนี้วางไว้ตรงนี้ฮะแล้วก็นี้วางไว้นี่ แล้วก็โจ๊กเกอร์ปั๊บ โจ๊กเกอร์มันต้องวาง ก่อน อันนี้วางนี้อันนี้วางตรงนี้ได้มันต้องวางนี้ส่วนนี้ขายไปฮะ ขายไป <laughs> ขายไปแล้ววางไหนเนี่ย ขายไปแล้ววางตรงไหนได้ อันนี้วางตรงนี้อัน1 2 3 4แล้วก็โจ๊กเกอร์5มันต้องวางท่านี้ตึ๊ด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 1โจ๊กเกอร์5โอเคมีดนี้ไม่มีที่วาง ไม่มีที่วางไม่เป็นไรฮะบลูเบอรี่พอแล้วครับไปกันต่อฮะ มาเดี๋ยวเราดูไพ่กันช้าๆฮะส่วนอาวุธช่างหัวมันฮะตีเปิดปุ๊บโอเคได้ empower empower มัน1ได้ splash ออกมาโจ๊กเกอร์ทำงานได้ดีครับแล้วก็มีโล่ออกมาโจ๊กเกอร์ยังทำงานได้แล้ว damage 35หน่วย <laughs> มังกรผม damage 35 35แต่มี buff เต็มเลยนะก็ถือว่าดีฮะถือว่าดีถือว่าดี มียาล้างพิษ2ขวดโอเคเลยฮะตอนนี้เรามีช่องน้อยกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขานะ เพราะฉะนั้นเอาตีไปก่อนฮะตีมี stun มีมีดไฟตรงข้ามติดพิษเล็กน้อยฮะเล็กน้อยเล็กน้อยนี่แทงทีละ2ทีละ2ตีโอเค ไม่ธรรมดาฮะมีมังกรมาอีก1ตัวแล้วก็มงกุฎยังออกมาไม่ได้ฮะ reload 1ที มี The Love The Love มา reload อีก1ทีมียาพิษอีก1ขวดฮะล็อกอันนี้ไว้หน่อยนึงแล้วก็ มันขาดบาทหนึ่งได้ยังไงเนี่ย เหลือ14เหลือ14 14 14 14 The Love The Love The Fool The Fool มันได้1 Empower เดี๋ยวผมเอา The Love ใส่เข้าไปแทนนะแล้วก็ได้เท่านี้แหละ ได้เท่านี้อ่ะมังกรใส่ไป2ตัวแล้วกันนะครับไปกันต่อฮะ ไฟตรงข้ามเล่นคอนสตันที่มียาฮะแล้วมีเกาะด้วยมีเกาะด้วยเราโดนน้ำแข็งฮะโดนน้ำแข็งแต่เราน่าจะโดน debuff ก่อนฮะเพราะขวด2ขวดฮะเปิดไปแล้วฮะ debuff แรงมากขวด2ขวดเปิดไปแล้วอ่ะต้องสลับนะต้องสลับฮะตี โอเค ต้องสลับฮะต้องสลับ มาอีกขวดหนึ่งอันนี้มาเอานี้มา reload หนึ่งที่ผมต้องการช่องเพิ่มฮะส่วนอันนี้ ตาเลือดเดี๋ยวผมต้องซื้อมาฮะอยากได้ช่อง <laughs> ไหนเนี่ย ช่องอยู่นี่ฮะแล้วมังกรอยู่ตรงนี้อันนี้ผมวางไว้นี่แล้วกัน แล้วขยับได้ไหม เอ้ยเดี๋ยวผมขยับของแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะ ยากจัง <laughs> ไปตรงข้ามมีกูเบิร์ดอยู่5ตัวเขาจะรวมมีกูเบิร์ดลุงแหละดูแล้วอ่ะอาตี้แต่เหมือนเขาจะรวมของฉันมัน wave ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยอาตี้ตอนนี้เราฮิวขึ้นมาได้ฮะเกือบหลับกลับมาได้อาตี้ตีไปก่อนตอนนี้เราเปิดไพ่หมดแล้วฮะเปิดไพ่หมดแล้วเรา stun เขาได้ฮะเราตีเขาโอ้โหแพ้นิดเดียว แพ้นิดเดียวฮะ wave ที่16มาแล้วฮะรวมมีดเข้าไปหยิบอันนี้ออกมาอันหนึ่งอ่ะ2ฮะแล้วก็ reverse ครับ reverse reverse เป็นไพ่ใบหนึ่งที่เล่นยากมากๆนะฮะ ยากจริง ยากจริงยากจังฮะแล้วอันนี้วางตรงไหนได้เนี่ย <laughs> อันนี้วางตรงไหนได้เนี่ยไม่มีที่วาง ไม่มีที่วางเฮ้ยไงเนี่ย อันนี้วางตรงนี้อ่ะอันนี้วางไว้ตรงนี้กล้วยคงไม่ต้องขึ้นแล้วมั้งถ้าผมไม่เอาขึ้นวันนี้จะมีคนด่าผมไหมเนี่ย <laughs> ฮะ reverse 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 การ reverse นะครับมันจะเปิดก็ต่อเมื่อไพ่ใบก่อนหน้านะฮะไม่ซ้ำ ไม่ซ้ำไม่ซ้ำเพราะฉะนั้นอ่ะเดี๋ยวผมจะลองวางแบบนี้ดูแล้วกันนะฮะ มีอะไรเรามีครบทุกเซตยังเนี่ยมี The Love Spat Full Joker เนาะ Jimbo แล้วก็มี White Eye Blue Dragon แล้วก็มี Hello Fire แล้วก็เป็น Reverse นะฮะเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่า Reverse เราเนี่ย มันจะได้กี่ buff แล้วจะขโมยได้กี่ buff นะโอเค ไปกันต่อครับ wave ที่16ครับ ฝ่ายตรงข้ามเล่นคาถาหนามอ่ะลดความเร็วไปที่ 0.5 ด้วยฮะ แล้วมีอะไรเนี่ยไอ้นี่มัน ได้เกราะได้เกราะฝ่ายตรงข้ามเปิดอมตะฮะ เปิดอมตะได้2ครั้งนะ2ครั้ง2ครั้งหมดแล้ว2ครั้งหมดแล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคทำ damage มาปั๊บโอเคได้ buff เยอะอยู่ฮะได้ buff เยอะอยู่เรา stun เขาได้ครับ stun เขาได้ได้ power มา5หน่วย damage ของมีดผม12แล้วฮะ12ฝ่ายตรงข้ามได้9 empower ขึ้น16เอ้ยขึ้น6ฝ่ายตรงข้ามได้11เอาตีเราหวดเข้าไปฮะ เรามีหนามฝ่ายตรงข้ามมีพิษฮะมีพิษหอยทากเราฮิวทีละ4วินาทีเหลือ4วิแล้วฮะตีตอนนี้ติดพิษเรา48 48 48เรายังไม่ได้เปิดขวดนะแสดงว่าเรายังไม่โดน debuff อะไรฮะ เราตีตอนนี้เลือดเราเหลืออยู่ครึ่งนึงยาเปิดแล้วฮะเปิดแล้วฝ่ายตรงข้ามตีแรงขึ้นเหลือ100กว่า100กว่า90 46 59โอเคโหดีนะเขาติดพิษมา ถ้าสมมุติไม่ติดพิษมันนี่แย่เลย แย่เลยฮะเอาหยิบอันนี้ออกมา <laughs> จะไปวางไหนเนี่ยอันนี้3บาท3บาทผมขายกล้วยแล้วกัน <laughs> ขายกล้วย <laughs> ขายกล้วยอันนี้เอาวางตัวนี้อีกอันหนึ่ง วางเจ้าลิซาร์ดนะฮะวางลิซาร์ดไปเลยแล้วอันนี้วางไว้ตรงนี้ฮะแล้วเดี๋ยวนะบลูเบอรี่บลูเบอรี่ ล็อกไว้หน่อยฮะล็อกไว้นิดนึงแล้วก็ wave ที่17ใช่ไหม customer card ขายครับ ขาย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 อันนี้แทรกไว้ครับแทรกไว้ตรงนี้1 2แล้วก็ อันนี้มันวางตรงนี้ได้ใช่ไหมอา reverse มังกร เหมือนเดิมอะเหมือนเดิมฮะเหมือนเดิมเหมือนเดิม ส่วนกล้วยขายทิ้งไปแล้วฮะ reroll หนึ่งที่ Darkness of Lotus ฮะ Lotus Dark Lotus ครับไปกันต่อฮะ คือตอนนี้ damage ไพ่ผมมันไม่พอฮะมันไม่พอเราได้ deck การ์ดเนี่ยช้าเกินไปหน่อยฮะ ช้ามากๆเลยนะเอาตี้เดี๋ยวลดความเร็วหน่อยฮะดูสิใบนี้เปิด The Fool ได้ power มาฮะโจ๊กเกอร์ปุ๊บได้ buff มาเปิดได้36โล่เปิดอีกอันนึงได้โจมตี35หน่วยเปิดอีกใบได้ reverse reverse เปิดปุ๊บได้48อ่ะตีนวดนวดฮะนวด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  โอเคหยิบอันนี้มาฮะ reroll หนึ่งทีมีช่อง แล้วมี The Love อีกอันหนึ่ง The Love The Love The Love อันนี้วางแทนนี้ไปเลย1โจ๊กเกอร์2มังกรดิซัต วางไว้ตรงนี้เมื่อกี้เราเปิดอมตะหรือเปล่าผมไม่ได้มองเลยฮะไม่ได้มองเลยมังกรนี่ใบเอ้ยเอาไงดีว่า เอายังไงดีนะ อยากได้เพิ่มฮะแต่อยากได้ช่องมากกว่า reroll หนึ่งทีเอามาอีกใบขอช่องหน่อย <laughs> ช่องหน่อยฮะช่องหน่อยอ่ะล็อกอันนี้ไว้ wave ที่18แล้วอะ wave ที่18แล้วไงดีนี้5บาท5บาท5บาทอะ5บาท5บาทผมต้องขายเนี่ย2ใบ2ใบปุ๊บได้ใบนี้มาปั๊บ เอาดิ <laughs> ว่ะ เอาดิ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  เดี๋ยวผมจัดของแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะโอเคผมคิดว่าประมาณนี้แหละได้ไหม ได้ไหมลองเช็คดูก่อนนะฮะการ์ดใบแรกเป็น The Love นะฮะ The Love Splash แล้วก็ The Fool มี White Eye Blue Dragon Darkness of Lotus Joker Jimbo แล้วก็ Holo Fire Lizard เนาะแล้วก็มี Reverse ฮะ Reverse ใบนี้เปิดได้ buff ก็ต่อเมื่อต้องมีใบ <laughs> ขอโทษนะต้องมีการ์ดที่ไม่ซ้ำกันอยู่ก่อนหน้านะฮะถึงจะเปิดได้นะถึงจะเปิดได้ฮะส่วน2ใบนี้ก็ แล้วแต่ <laughs> แล้วแต่ส่วนที่เหลือขายทิ้งไปแล้วฮะโอเคไปกันต่อครับ wave สุดท้ายกับ4ชีวิตที่เหลือฮะไฟต้องข้ามเล่นสาย stun หรือเปล่า stun ไหมอ่ะลดความเร็วที่ 0.4 ฮะ stun ได้ไหมไม่ได้เอ้ยได้มี golem ฮะเขามี golem เอาตี้การ์ดใบที่3เปิดฮะได้ power ขึ้นมา ได้เกราะมาเกราะมาปุ๊บเปิดได้ buff ปุ๊บเราเปิดอมตะได้ฮะ เปิดได้ buff โจ๊กเกอร์มาเปิดมังกรไฟ damage เท่าไหร่วะเนี่ย ไม่รู้ฮะนี่เลิฟเวอร์ได้ฮะทั้งลบทั้งรีปุ๊บ damage อีก53เปิดโจ๊กเกอร์ไม่1ใบฮะแล้วใบสุดท้ายได้68นะไม่ cri สักใบเลย <laughs> ตี คือ cri สักใบหนึ่งไม่ได้เหรอ หอยทากเราดูหอยทากหอยทากผมฮิวทุกๆ4วินะ 3.9 แล้วฮะหอยทากผมตอนนี้วิ่งไวมากๆเลยตี น้ำเรามี24ฮะตอนนี้เลือดเราสูสีครับสูสีไฟตรงข้ามก็ฮิวมาเหมือนกัน เราก็ฮิวมาเล็กน้อยฮะนี่หนามมาก <laughs> น้ำเรา stun ได้ไหมเนี่ย stun ได้หรือเปล่าโอ้โหแล้วแพ้ มันนิดเดียวจริงๆฮะ นิดเดียวนิดเดียว buff เรามีเยอะมากแล้วนะแล้วก็เลือดเราก็มีเยอะพอสมควรอ่ะเปิดอมตะได้ด้วยผมถือว่าโอเคนะโอเคมียาเตรียมล้าง debuff ด้วยฮะ แต่แอบเสียดายที่แบบว่าสายการ์ดผมไม่สามารถที่จะเล่นแบบ ได้ดีพอนะได้ดีพอแต่ buff เราก็ได้เยอะมานะ ได้เยอะได้ค่อนข้างเยอะเลย ถือว่าประสบความสำเร็จนะสำหรับวันนี้ เสียอย่างเดียวที่มันแพ้เกมสุดท้ายเนี่ยผมแบบมันไม่ใช่อ่ะ ใช่ไหม เดี๋ยวเราไปดู History ครับ History มันจะมีเกมหนึ่งที่ผมไม่ได้ทำคลิปนะฮะเกมนี้ส่วนเกมนี้ผมหา deck card ไม่เจอนะฮะ เดี๋ยวมาดูตัวนี้กันก่อนแล้วกันเอาเป็น wave ที่ไม่ค่อยอนาถเท่าไหร่ก็จะเป็นเอา wave สุดท้ายแล้วกันนี่ฮะนี่คือรูปแบบของผมถามว่าไอเนี้ยเห็นว่าน้อยแล้วใช่ไหมผมสุ่มได้ reverse 7ใบอ่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันดีกว่าฮะ reverse 7ใบแต่ทีเนี้ยผมเอาลงได้แค่นี้เพราะมันช่องมีแค่นี้ฮะลดความเร็วไปที่ 0.4 ครับ ผม <laughs> ดูดิผมยังบินลิฟต์ซอเบตอยู่เลยผมหาไอ้ waystone ไม่เจอ ผมหา waystone ไม่เจอนะครับเกมนี้แล้วเน้นไปที่ไพ่ แล้วทีนี้ผมวางของผิด วาง reverse ไว้ตรงนี้ฮะเนี่ยวางผิดเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันมีไพ่ซ้ำกันนะฮะไพ่ซ้ำกัน reverse ก็เลยไม่ทำงานนะฮะอาตี้แล้วฝ่ายตรงข้ามเล่น stun นะ stun ด้วยปิดตาด้วยปิดตาด้วยเราอยู่85ฮะ85ดีนะที่เรายังมี oil lamp ครับ oil lamp เด้งทีนึงเราก็นี่เห็นไหมค่าความแม่นยำขึ้นเป็น100แล้วครับ ลอตตี้เลือดเราเหลือครึ่งเดียวเรา cri ด้วยฮะมาจากไหนก็ไม่รู้ฮะลอตตี้ อ๋อนี่โจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์เอาตี้เลือดมี300 300เหลือ99เราติดพิษเยอะฮะติดพิษเยอะนี่คือรูปแบบที่ อย่างโหด <laughs> อันนี้เห็นโชว์ว่า4ใบนะเห็นกองอยู่ในไอ้ตะกร้าเต็มเลยอ่ะทีนี้ผมก็เลยแบบเอ้ยไม่เอาดีกว่าไม่ทำคลิปแล้ว <laughs> อนาถฮะอนาถอ่ะส่วนอันนี้ฮะ อันนี้ผมหาสุ่มหา deck การ์ดไม่เจอ แล้วทีนี้แบบว่าผมตั้งเป้าว่าจะเล่น deck การ์ดใช่ไหมเล่นการ์ดนะแล้วทีนี้ของมันได้แค่นี้ฮะ ของมันได้แค่นี้เนี่ยมีดูดเลือดแล้วมีฮีโร่ long sword มีแส้ด้วยแล้วทีเนี้ยของมัน ของมันเกือบหมดแหละ แต่นี่ผมสุ่มหา deck card นะฮะ มันก็เลยแบบ ชนะไม่ได้นะ แอบเสียดายอยู่ฮะ แอบเสียดายอยู่เนี่ย แซ่ผม damage 40 อ่ะ ง่ายๆเลย ไปตรงข้าม 60 เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว ไอ้นี่ มันมาอะไรเนี่ย อ่ะ เรากลับเข้าไปดูที่เกมเดิมของเราดีกว่าฮะ เกมเดิมของเรา โอ้โห กูเบิร์ดลุง อ่ะ เรามาดูกูเบิร์ดลุงฝ่ายตรงข้ามดูฮะ กูเบิร์ดลุงเป็นอะไรที่โกงมากๆเลยนะ ผมบอกให้ โกงมากๆ โกง แต่โกงสมราคานะ เพราะมันแพงมากๆเหมือนกันนะ เอาตีเขาป้องกัน debuff ฮะ เอาเราเปิดอมตะทีนึง เปิดอมตะทีนึง ไพ่ยังเปิดอยู่ ยังเปิดอยู่ ยังเปิดอยู่ ตี เรามีครีมฝ่ายตรงข้ามเปิดอมตะฮะ โจ๊กเกอร์เราเปิด โจ๊กเกอร์เราเปิด มังกรเราตีไม่เข้าฮะ โอ้โห แล้วเรามี max เลือดอยู่ 900 เอ้ย 698 เอาตี Empower เราไม่ขึ้นนะ แต่เรามีล้าง debuff เปิดไปแล้ว2ขวด เปิดไปแล้ว2ขวด แล้วฝ่ายตรงข้ามก็ปิดตาผมทีละ3ฮะ เราทำให้เขาติดพิษ33หน่วย อ้าว เราเปิด เราลบ buff เราลบ buff นี่ไง หอยทากเราวิ่งไวฮะ เราลบ6 debuff ได้ฮะ เราลบทีละ6 debuff เลยนะ เอาตี้ Empower เขาขึ้น26ฮะ เรามีเลือด300เขาเหลือ150 ฝ่ายตรงข้ามคลีมา170 190 เราตีชนะกูเบิร์ดลุงโอ้ย เดี๋ยวดิ สุดยอดมาก ชนะกูเบิร์ดลุง ฝ่ายตรงข้าม damage 98 เอ้ย พอละ <laughs> ชนะกูเบิร์ดลุงได้เนี่ยผมนอนหลับฝันดีแล้วเนี่ย คือปกติมันจะโกงมากนะ โกงถึงขนาดแบบว่า คุณใช้แค่ดาบไม้ก็ชนะคนอื่นได้สบายๆนะฮะ โกงขนาดนั้นเลย เพราะว่ามันจะเน้นไปที่การ trigger ฮะ ขอแค่ trigger ไวยังไงก็สู้ได้นะฮะ สำหรับ ไอ้เจ้ากูเบิร์ดลุงนะ แต่ทีนี้มัน คิดว่าเป็นเพราะ ผมยกรางวัลให้หอยทากผมเลยอะ เกิดอะไรขึ้นทำไมผมแบบว่ายกรางวัลให้หอยทากนะฮะ หอยทากวันนี้ combo กับนาฬิกาทรายได้ดีมากๆนะครับ คือผมมองข้ามสายไพ่ผมไปเลย สายไพ่เนี่ยโอเคมันได้ buff มาใช่ ได้ buff มาใช่ แต่ผมว่าพระเอกของเราวันนี้นะ ก็คือนาฬิกาทรายฮะทำ director ใช่ไหม director นาฬิกานะฮะ ไม่ใช่นาฬิกาทรายด้วยสิ นาฬิกาโอเค นาฬิกาตัวนี้จะทำให้หอยทากผมวิ่งไวขึ้นนะ แล้วผมอะวิ่งเหลือแค่3วินาที แล้วทุกๆ3วินาทีผมลบ6 debuff อะ6 debuff ฮะ ช่วยได้เยอะ ช่วยได้เยอะเลยวันนี้ และทีนี้ผมมีไอ้นี่ด้วย DY Potion 2 ขวดนะฮะ ไอ้ขวด2ขวดนี้ยังไม่ได้ใช้ด้วยเหมือนกัน เมื่อกี้เพิ่งแตก <laughs> ก็คือลบไปทีละเนี่ย อันนี้10 debuff 10 debuff แล้วก็อันนี้อีก10 อันนี้อีก10 เปิดขวดมาผมก็ลบได้40แล้ว แต่ก่อนหน้านะครับ ก่อนหน้าเนี่ยช่วงประมาณเนี้ย เนี่ยตอนนี้ผมลบไปแล้ว20 debuff ใช่ไหมเลื่อนลงมาฮะเลื่อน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 ตอนนี้ผมติดไป3 debuff นะ3 debuff จากกูเบิร์ดลุงนะฮะปึ๊บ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 นี่โดนไป2โดนไป5แล้วนะโดนไป5หอยทากลบทิ้งฮะหอยทากลบทิ้งเนี่ยหอยทากลบทิ้งเลยฮะลบได้7 debuff เลยนะเนี่ยเดี๋ยวผมไปดูต่อฮะว่าทำไมมันถึงลบได้7นะทั้งที่คำอธิบายมันอ่ะบอกว่า ลบได้6นะ6 debuff แล้วก็ heal 40 หน่วยตอนนี้มัน heal ได้52 52เนี่ยมันเกิดจากไอ้เจ้าล็อกนูน่าล็อกดิปเตอร์นะฮะที่เพิ่มประสิทธิภาพการ heal ได้ 25% บวก 8 ต่อ ไอเทมดูดเลือดนะฮะมันก็คือมีอันนี้อีก 8 ก็เป็น 25 บวก 8 ได้เท่าไหร่ 33 ใช่ไหม33 มันก็เลย heal ได้ 52 ฮะแต่ไอเรื่องการลบ debuff เนี่ยผมยังไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวดูซิเขาลบไปอะไรไปอีกเนี่ยนี่ลบพิษไป2หน่วยเนี่ยขยันลบมากฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมยก MVP ให้กับหอยทากเลยฮะ จริง ของดีฮะต้องใช้ต้องใช้โอเคแค่นี้แล้วกันฮะขอบคุณสำหรับการรับชมครับฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยไว้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ